สวัสดีครับ วันพฤหัส ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงเช้า หกโมงสี่สิบ สี่สิบนาทีนะครับ เมื่อวานผมขับรถไปทำธุระข้างนอก ไปเจอเจ้า เจ้า Deepal Deepal ตัว S นะครับ S ที่เป็น เป็น เอส ยู วี อะนะ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ วิ่ง สวนมาสองคัน วิ่งสองคันเลย แถวบ้านผมนะครับ ดูแล้ว เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ สวยงาม ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ดูแล้วเท่ดีมาเท่ดีนะครับ มิติตัวถังบอดี้มันก็พอๆกับรถ CRV นะครับ เช้านี้ก็เลยคิดว่าเราลองมาทำตารางเปรียบเทียบความคุ้มค่าน่าใช้นะครับ ระหว่าง Honda CRV เจ้าตลาดนะครับ เป็นแชมป์ยอดขายรถ เอส ยู วี ไซส์เนี้ยนะครับ กับเจ้า Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นรถ EV นะครับ ตามรูปที่เห็น นะครับ CRV CRV มีอยู่ ห้า รุ่นย่อยเป็นเทอร์โบซะสามเป็นไฮบริดซะสองนะครับ Deepal มีอยู่ สอง รุ่นย่อยตัวล่างตัวบน ต่างกันที่แบตเตอรี่นะครับ ตีว่าตัวล่างตีว่า เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ตัวบนก็ตีว่าเกือบเกือบแปดสิบ กิโลวัตต์ฮาวอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมมา <coughs> ใส่ตารางตามสไตล์ของผมนะครับ ราคาก็ตามที่เห็นนะ ราคาเจ้า Deepal ถูกกว่าหน่อยหนึ่งในส่วนของตัวล่างนะครับ ก็แสนนึงนะครับ ถูกกว่าประมาณ ประมาณไม่ถึงแสนสองหมื่นกว่าบาทตัวล่างนะครับ ตัวล่าง CRV กับตัวล่าง Deepal เนี่ยจริงๆแล้วก็สูสีดูดีละ หนึ่งสามเก้า กับ หนึ่งสี่หนึ่ง สูสีดูดีนะครับ ส่วนตัวท็อปของ Deepal ก็ตีไว้หนึ่งห้า ก็ต่างกว่า CRV ตัวกลางๆประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ มิติตัวถังบอดี้ถือว่าอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ ตามรูปที่เห็นนะครับ CRV หนึ่งจุดห้า Turbo สิบสาม กิโลลิตรนะ CRV สองจุดศูนย์ Hybrid ก็ สิบแปด กิโลลิตรนะครับ วันนี้ผมคิดน้ำมันที่ สามสิบหก บาทนะครับ Deepal เนี่ยผมให้ชาร์จไฟที่บ้านเฉลี่ย ไฟบ้านก็อาจจะถูกหน่อย ไฟข้างนอกอาจจะแพงนิดหนึ่ง เฉลี่ย หนึ่ง บาท ถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ค่าประกันของ Deepal ผมให้ปีละ สามหมื่น ก็ตามสไตล์รถไฟฟ้านะครับ แพง แพงนิดหนึ่ง CRV ก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ใหม่ๆอาจจะ สองหมื่น กว่าๆ หลังจากนั้นก็ อาจจะต่ำกว่า สองหมื่น เฉลี่ย สองหมื่น บาทต่อปีสำหรับ CRV นะครับ ค่าประ ค่าเข้าสู่บริการอะไหล่อะไหล่ทุกๆ หนึ่งหมื่น สองหมื่น กิโลของ CRV ก็เอามาจากศูนย์ Honda นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับไฮบริดของ CRV นะครับ ก็ตามตารางที่เห็นดีพอผมให้ เก้าสิบ ครั้งหนึ่งสัก สามพัน สิบ ปี สิบ ครั้งก็ สามหมื่น บาท ประมาณนี้นะครับ ไว้กันเหนียว บวกลบตัวตัวอ่าบวกลบคูณหารตัวเลขนะครับ ปรากฏว่า เฮ้ย น่าสน น่าสนในเรื่องอะไร ดีพอตัวล่างไม่ถึง สอง ล้านนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท ในขณะที่ CRV ตัวล่าง สองล้านสอง สองล้านสองแสนสามหมื่น บาท ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันตีว่า สามแสน บาทนะครับ ต่างกัน สามแสน บาทตัวล่างนะครับ ทีนี้ตัวล่างดีพอถ้าไปเทียบกับตัวตัวตัวกลางๆ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบของ CRV ต่างกันหลายแสนนะครับน้องๆ ต่างกัน สี่แสน กว่าบาท น่าคิด น่าคิดนะ เหตุผลเพราะอะไร สมมุติว่าเราใช้รถ EV เทียบกับรถน้ำมัน รถไฮบริดในคลาสเดียวกัน แล้วรถ EV น่ะมันประหยัด มันประหยัดเกือบเท่าราคาของแบตเตอรี่ เข้าใจไหมครับ สมมติว่าในดีพอเนี่ยผมให้แบตเตอรี่ หกแสน เจ็ดแสน บาทนะครับ สมมติว่าคุณประหยัดไปสัก สี่แสน บาท เฮ้ย ตัวล่างประหยัดไป สี่แสน บาท ประหยัดเทียบกับคู่แข่ง สี่แสน บาท ถือว่าน่าสนนะ เพราะแบตเตอรี่ หกแสน บวกลบ แล้วเราประหยัดไป สี่แสน บวกลบ นะครับ สองแสน ส่วนต่างก็ไปวัดดวงอนาคต วัดดวงข้างหน้านะครับ อย่างน้อยเราซื้อรถมาดีพอเทคโนโลยีนะครับ ไฮเทคโนโลยี ความประหยัดในเรื่องเชื้อเพลิง ความเงียบของในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ การปล่อยไอเสียก็เป็นศูนย์นะครับ ถือว่าน่าสนนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมพูดได้เลยว่างานนี้นะครับ ถ้ารถ EV ทำมาดีๆ หมายถึงว่าไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ ไม่หยุมหยิม แบตเตอรี่ถูกลงมาหน่อยหนึ่ง อะไหล่ถูกนิดหนึ่งกว่าปัจจุบันนี้ ผมว่ารถน้ำมันรถไฮบริดของญี่ปุ่นมีสิทธิ์หนาวนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ผมพูดอาจจะงงนิดหนึ่งก็ต้องต้องทำใจ ก็สรุปว่าความคุ้มค่าน่าใช้มันใกล้เคียง ใกล้เคียงของคำว่าใช่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อ EV แล้วคุณประหยัดกว่ารถน้ำมัน รถไฮบริดอยู่นิดหน่อยเงี้ย นิดหน่อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่เนี่ย ไม่ไม่แนะนำ แต่ถ้าประหยัดส่วนประหยัดไปสัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแบตเตอรี่รถ EV นั้นๆ ผมว่าน่าสนนะครับ โอเคนะครับ ผมแซม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ